แจ็คแปปโฮบวชแล้วมันจะสำรวมได้ไหมบวชแล้วมันยังจะกะโหลกกะลากระโปกโหกฮาอะไรของมันไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการตบหัวนาคหรือการตบหัวพระจะเป็นยังไง ตอนนี้พระอาจารย์ก็เริ่มจะปลงผมแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักก็จะเป็นนาคแล้วนะครับ
ที่ระธรรมโมวัด
เนี่ยยายเอาด้านนี้ยายเนี่ยยายเอาด้านนี้เนี่ยยายเอาด้านเนี้ยเนี่ยยายยายดึงเนี่ย
ตอนแรกก็อยากบวชคุณพ่อแม่ตอนนี้อยากบวชหน้าไฟมึงแล้ว
เอา เอ๊ ตอนนี้ก็อยู่ในงานแห่ของนาคแจ็คนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปเต้นในขบวนแห่นะครับ
ไม่ต่อไม่ตรงสักที มันแม่ตัวพังใจ โอ้โหเป็นที่สื่อแขนรุนแรงนะคะจังหวะนี้
นาคแจ็คกำลังที่จะเข้าโบสถ์ไปตอนนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับอยู่กับลุงโทนี่ครับวันนี้มาที่ อำเภอโชคชัยนะครับจังหวัดนครราชสีมานะฮะวันนี้เป็นงานบวชแจ๊คแปปโฮนะฮะแล้วมาดูกันครับว่าแจ๊คแปปโฮบวชแล้วมันจะสำรวมได้ไหม นะฮะเรามาดูครับว่าบวชแล้วมันยังจะกะโหลกกะลากระโปกโหกฮาอะไรของมันไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการตบหัวนาคหรือการตบหัวพระจะเป็นยังไงเป็นโอกาสที่ดีสำหรับวันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีของลุงโทนี่แล้วมันเล่นลุงมาเยอะวันนี้มันต้องสำรวมมันจะแบบกระโปกโหกฮาไม่ได้นะครับวันนี้ด้านในครับนะฮะมาดูครับตามมาครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่วันนี้เราปลงผม เก้าโมงเรามาดูกันนะครับว่าแจ็คแปปโฮนะครับบวชแล้วจะสำรวมไหมหรือว่ายังเหมือนเดิมตบหัวนาคไม่เป็นไรนะครับแต่นาคทำไม่ได้เพราะว่านาคต้องเริ่มสำรวมตั้งแต่วันนี้แล้ว ดื่มเหล้าไม่ได้นะครับ วันนี้จะเป็นนาคดื่มเหล้าไม่ได้นะครับแล้วก็การบวชนี่คือการสำรวมคุณต้องสำรวมทุกอย่างเข้าใจไหมครับคุณจะไปเกียนไปทั่วเกียนวัดไม่ได้นะครับ ไปเกียนบนเมนอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับแจ็คแปปโฮบวชกี่วันนะครับประมาณสิบกว่าวันใช่ไหมไม่ต้องห่วงนะ ภรรยาเดี๋ยวลุงโทนี่จะดูแลเอง ช่วยดูแลนะลูกนะอ่าเดี๋ยวเรามาหาทางนี้หน่อยนะครับมา น้องโมรู้สึกมีความยินดีอย่างยิ่งใช่ไหมที่แจ็คแปปโฮจะบวช
ใช่ค่ะ
แจ็คยังไม่รู้เรื่องนะ
ไม่ไม่รู้ค่ะ
ยังไม่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวลุงนี่จะเป็นคน รับผิดชอบทุกอย่างดูแลน้องโมทุกอย่างนะครับเป็นโอกาสของกูละตอนนี้มึงเล่นกูไว้เยอะนี่นะครับ แม่ยายลุงโทนี่นะครับต้องบอก สวัสดีครับแม่สวัสดีครับอันนี้แม่น้องโมนะครับอันนี้แม่น้องโมคุณแม่ สวัสดีกล้องหน่อยดิเออ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
แม่ชื่อแม่เก๋ค่ะเก๋คลองสามค่ะ
แม่เก๋ คือเก๋คลองสามเขาบอกคือเข้าไปแถวคลองหนึ่งตั้งแต่คลองหนึ่งเป็นต้นไปมึงถามว่าเก๋คลองสามเนี่ยเขารู้ทั้งทั้งซอยทั้งคลองแถวนั้นนะฮะดังมากครับคนนี้นะฮะวันนี้มาบวชลูกเขยใช่ไหมครับ
ลูกเขยแม่มีลูกเขยคนเดียวนะ
อ้าวเหรอ ใช่เหรอแม่
คนเดียว
ใช่เหรอแม่
ใช่
เนี่ยเห็นไหมแม่ก็ยังไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวจะประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่นะแต่ว่าประกาศอะไรยังไม่รู้
ถามแม่กูก่อนไหม ถามแม่กูก่อน
ไม่ยังไม่ได้พูดเรื่องอะไรเลยนะแม่
แม่กูจะรับไหม
ยังไม่ได้พูดเรื่องอะไรเลย
ไหนจะแม่กูอีกไหนจะแม่ยายอีก
นี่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 ยายน้องโมนะครับยายคุณยายสวัสดีครับ นะวันนี้เรามางานบวชเราต้องแบบสำรวมนิดนึงเราจะพูด แบบเหมือนเดิมไม่ได้นะฮะ วันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องนะครับแล้วก็อโหสิกรรมทุกอย่างนะครับน้องจะบวชแล้วนะครับก็เข้าสู่ร่มกาสวาวิภักษ์นะครับ
ลุงครับเดี๋ยวเชิญกินข้าวกันนะครับเชิญครับพี่โตครับเดี๋ยวเชิญนั่งโต๊ะเออเดี๋ยวดูหาโต๊ะให้ลุงหน่อยนะครับเดี๋ยวเชิญครับเดี๋ยวมีกลางโต๊ะตรงนี้นะ ให้คนตักข้าวไปกินนะครับ
เออ
พี่แจบวช ครับว่าไงครับ บวชแบบไม่ต้องโกนหัวนะ
เออเออเป็นเวใหม่บวชแบบไม่ต้องโกนผม
ยิ่งสบายดีเลย กูชักจะเก็บอาการไม่อยู่แล้วเนี่ยกูชักจะกระตกมาแล้ว กูจะคันไม้คันมือแล้วเนี่ยตอนนี้
เดี๋ยวจะมีพิธีการต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ
ขอกราบนิมนต์
ตอนนี้พระอาจารย์ก็เริ่มจะ
พระพิชิต
ปลงผมแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักก็จะเป็นนาคแล้วนะครับก็
นะครับ ธีระธรรมโมวัดมะขามเท่านะครับได้ตัดเกศาให้แก่ลูกนาคเด็ด มาหาคนตานี่ก่อนตามภาษามา
โอ้โอ้ โอ้โอ้ เออ เออ เออเออ เหมือนคนเหยียบโลกผิดนั้นแล้วกลุ้ม ชีวิตหนุ่มมันเรื่องราวที่เขาเขียนนิยายเศร้ารันทด เป็นบทเรียน วนเวียนพันแปรไม่แน่นอนตั้งแต่เล็กจนใหญ่ใคร
ตัดผมให้แก่ลูกนาคได้ครับได้เป็นสิริมงคล นะครับเป็นสิริมงคลตัดเกศา
ยายยาย โน่นนาคอยู่โน่นยายผิดคนแล้ว
ตัดผม
ยายผิดคนแล้ว <laughs> โอ้ยายเอาฮานั่นน่ะยายดึงแรงๆเนี่ย
พิธีอันเป็นมงคลแห่งนี้
ยายดึงแรงๆกระชากแล้วครับ ตัดได้เลยยาย เส้นผมยายยังจับไม่ถูกเลย เนี่ยยายเอาด้านนี้ยายเนี่ยยายเอาด้านนี้เนี่ยยายเอาด้านเนี้ยเนี่ยยายยายดึงเงี้ย อ๋อสามยีแล้วเหรออ่า อันนี้ต่อไปเป็นคิวของแม่แจ็คแปปโฮนะครับ
แม่นี้มี
มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่ เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล สำนึกบ้างเวลานั้น
ก็สำนึกอยู่นี่ไง
สำนึกสำนึก เออ มันต้องร้องไห้แล้วชั่วโมงเนี้ย เออ นั่นไงยายกูเอาแล้ว ร่วมปลงผมหน้ากันนะครับแล้วก็ได้ข่าวกระซิบมานะครับงวดนี้นะฮะพระแจ็คจะให้เลขเด็ดด้วย เออ นะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่เป็นพระยังไม่เป็นนาคนะครับก็ยังตบได้อยู่ หยอกหยอกนะครับหยอกพระอาจารย์อาจจะงงนะครับพระอาจารย์ต้อง อ่า กราบขอขมาพระอาจารย์ก่อนเลยนะฮะ ใบหูเอาไว้นะครับใบหูเอาไว้ ถ้าถามว่าใบหูเอาไว้ไหม
เอาไว้ตัดออกแล้วกลายเป็นปลาไหล
อะไรก็ดีกลัวลูกชิ้นมีหูเนี่ยอย่างต่ำนะครับพระแจ็ครอบนี้นะฮะสามพรรษานะครับต้องมีแล้วฮะนะฮะสามพรรษานะ อ่าถ้าอยู่ทางนี้ก็ไม่ต้องห่วงน้องโมนะครับเดี๋ยวลุงจะช่วยดูแลเอง
อ่า
นะ อ่า
โอ้ยเอาเวรเอากรรมออกจากกูเสียแล้ว
อ่าตอนนี้เป็น แม่ของน้องโมนะครับต้องบอกงี้นะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะแจ็คบวชไปแล้วก็ยังมีผมอยู่นะแม่นะแม่ไม่ต้องห่วง แม่ไม่ต้องห่วงน้องโมนะอ่าเดี๋ยวผมจะช่วยดูแลแทนเองนะแม่นะเดี๋ยวแจ็คบวชก็ปล่อยแม่ปล่อยแจ็คไปก่อนนะสู่ร่มกาสาวพัก
ซึ้งเลยร้องไห้เลยดูดิ
ไม่สักหน่อยแม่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 แกล้งจิตตัดจิตหน่อยดิแม่ อันนี้ก็ยายยายนะครับคุณยายน้องโมนะครับนี่นะฮะ ยายนะครับคุณยายนะฮะคุณยายนี่ก็ไม่ได้อะไรครับคือเรียนแบบลุงโทนี่ นะฮะเนี่ยเรียนแบบสีผม หยอกนะครับคุณยาย เล่นของสูงซะแล้วตอนนี้นี่นี่ขนาดบวชนะฮะยังทำหน้าละเรื่องเขาต้องทำหน้าซึ้งนะครับ ทำหน้าซึ้งเริ่มซึ้งในรสพระธรรมนะฮะเออต้องทำหน้าแบบ ซึ้งปลาบปลื้มมีแขกมาร่วมงาน ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่มีใครมาก็คิดว่าจะมีแต่พ่อแม่นั่นแหละมานะแต่พอแล้วก็เอออุ่นใจแทนน้อง นะอุ่นใจแทนน้องนะครับก็ก็ยังมีคนรักอยู่ก็นึกว่าจะมีคนแต่มีคนเกลียดเออทำหน้าซาบซึ้งเออทำหน้าซาบซึ้งอย่างนั้นจ้าไม่ต้องห่วงทางนี้นะอืมไปให้สบาย ไปไปบวชให้สบายเลยเออ
ตอนแรกมานี่เลย ตอนแรกก็อยากบวชคุณพ่อแม่ตอนนี้อยากบวชหน้าไฟมึงแล้ว
ไม่ใจเย็นๆเราสำรวมเราสำรวมเดี๋ยวหน้าไปลุงเมื่อไหร่ก็บวชได้ เออตอนนี้นะครับก็ถึงคิวแล้วนะครับอ่าต้องบอกเลยครับว่าไม่ต้องห่วงนะเออ
เฮ้ยใครเปลี่ยนมาก็ทายกให้กูทีนี้ตอนนี้
ไม่ทันแล้วตอนนี้ใหม่ทองไปแล้ว ไม่ต้องห่วงทางนี้อ่ะเออเดี๋ยวน้องโมเนี่ยเดี๋ยวลุงโทนี่ช่วยดูแล นะครับก็
ฝากด้วยนะครับ
อ้าวได้เลย ได้ครับได้ครับไม่ต้องห่วงแจ็คทางการเลยนะครับตอนนี้ก็แจ็คแปปโฮก็ได้ฝากน้องโมไว้กับลุงโทนี่แล้วนะครับอ่า ก็จะช่วยดูแลยาย เออดูแลก็ดูเหมือนน้องนุ่ง เออ น้องนุ่งนะครับน้องนุ่ง
ถ้าน้องไม่นุ่ง
ถ้าน้องอ่ะพ่อมึงพูดเองนะ พ่อมึงพูดเองนะน้องไม่นุ่งก็นุ่งให้น้อง
มันมาเลย เนี่ยไอ้สันขำใครเลย
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเป็นคนดีแล้วแจ็ค แจ็คเป็นคนดีแล้ว ทีนี้เลยครับ
มันมาแล้ว
ขอตอนเกี้ยงๆหน่อยได้ไหมขอสักทีหนึ่ง
เป็นอะไรซึ้ง ซึ้งในรถพระธรรม ก่อนหน่อยก่อนหน่อย
สู้ๆสู้ๆนะเพื่อน
ไม่ใช่แล้วจับไม่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
ดูนะฮะ เราจะเริ่มจากตรงนี้นะครับเราจะเริ่มจากตรงนี้นะฮะ ตัดตรงนี้เข้าไปนะตัดตรงนี้เข้าไปนะแล้วทีนี้ปุ๊บนะฮะ ตอนนี้นะฮะนาคจะโกนหนวดเองนะครับ แจ็คต้องต้องพอโกนหนวดเสร็จเอาเนี้ยต้องโกนหมอยด้วยนะ เป็นผ้าห้ามมีหมอยนะเออ เออ เออ เอออย่างงอแงเนี่ยอย่างงอแง เอออย่างงอแง อย่างงอแง ปีนี้นะครับบอกก่อนครับปีนี้ฝนดี นาคเล่นน้ำหนักมาก ฝนดี ตอนนี้ก็อยู่ในงานแห่ของนาคแจ็คนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปเต้นในขบวนแห่นะครับวันนี้นาคแจ็คอยู่ด้านโน้นนะครับเดี๋ยวเราจะแห่ไปอีกวัดหนึ่งพอแห่วัดหนึ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับมาวัดนี้อีกครั้งหนึ่ง นะฮะ เจ้าฟ้าปิ้นเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้มาเจอนะครับตามมาครับ
เก็บแรงไว้รอบโบสถ์ด้วยเด้อ
อีไกอีไกอ่ะ เอากูรู้ว่าบอล เอากูรู้ว่าบอล
เราจะรักกันในคำคำนั้นที่เจ้าในบ้านเจ้าเองไว้มือพี่
เมียน้อย ของเธอ ส่วน โอ้ฉัน คือ
เฮ้ยลุงนี่ไปจักไอ้เหี้ย
ต้องรีบจอนสิ่งให้ก่อนลูกบ้านสิโน เอวเอวไปไปลึกไปลึกไปลึก ขอเสียงสาวสวยหน่อยเลย
อาบน้ำมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะแห่นาครอบโบสถ์นะครับก็นี่ฮะเดี๋ยวเรามองไปด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแห่นาครอบโบสถ์กันนะครับแล้วก็นาคแจ็คอยู่บนรถแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปป่วนหน้าหน้ากันนะครับตามมาครับ
ยามลมช่วยมาพาที่ดวงดับ คิดถึงรักเราดังนั้นคือรันจวนพอได้อยู่ที่กันเรื่องมันจะฟังที่เธอชวนเอาใจเป็นรักแล้ว
ไม่เหนื่อยนะครับ ไม่เหนื่อยนะครับไม่เหนื่อยไม่ร้อน นะฮะ สบายมากนะครับตอนนี้
เอามือไปจับตัวก็งับทันทีสนามตัวก็ไม่ตั้งใจดี ตัวมีขามากมายแต่ทำไมหัวงูมันไม่มี กูจึงเดินให้ดู ลูกกูดูไม่เข้าใจ เดินเท่าไรเท่าไรก็ไม่ตรงสักที มันแม่ปูคำสอนลูก วันนี้ลุงโทนี่สายเปย์นะคะ ระวังเหยียบกันนะคะ เชือกเขียวไหมคะ โอ้โหแบงค์ยี่สิบออกรัวๆนะคะจังหวะนี้โอ้โหเหยียบกันเลยนะคะ ระวังด้วยนะคะ เอาเปรัวๆนะคะจังหวะนี้เปรัวๆ โอ้โหแบงค์ยี่สิบออกรัวๆนะคะจังหวะนี้โอ้โห เอาเปรัวๆ
อ่าพี่ก้องคะ ยายรักพี่ก้องค่ะยายได้ห้าร้อย
เอาหอมแก้มด้วยบอกรักเราหอมแก้ม
อ่าหอมแก้มด้วยนะอ่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบอกรักก่อนลุงลุงให้ด้วยนะ
เดี๋ยวกูจ่ายให้ อ่า
บอกรักก่อน
บอกแล้วก่อนบอกดังๆนะอ่า
รัก
ดังๆดังๆบอกกับกล้อง
อะไรนะ อะไรนะที่รัก เดี๋ยว
เออ
อะไรนะ
เดี๋ยวบอกฉันรักกล้องก่อน
ไอ บอกรักกันบอกรักกัน รักกล้องนะ ที่รักขา หนูรักพี่ก้องนะ
เราจะรักกันตลอดไป
นี่เหรอ
นะ
รักกันตลอดไปเลยเหรอ
ตลอดไปอ่ะจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนดีครับ
อ่ะจบกัน
ได้เมียแล้วกูว่าเอ้ ต้องจ่ายแล้ววันนี้อ่ะให้ก้องเป็นคนรับมอบนะครับนี่นะฮะ
เดี๋ยวกันนะที่รักขา รักเขาไหม รัก อ่ะค่ะ อ่ะอ่ะกอดกอด
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ดราม่าไอ้สัส
ไม่ไม่มันเป็นแค่คอนเทนต์
ไม่กูว่ามึงมึงรักจริงหวังแต่ง กูว่ามึงหวังแต่ง
โลก
มึงบอกกูว่าไงสเปคมึงเจ็ดสิบขึ้น
ใช่ ไม่เรา
มึงบอกกู
ดูแลเขาด้วยความรัก
เออ
เป็นเหมือนแม่อะไรอย่างนี้
แล้วก็เมีย
ไม่ไม่ใช่มี
ตอนนี้นะเรากำลังจะส่งนาคเข้าโบสถ์นะครับแล้วก็ หลังจากส่งนาคเข้าโบสถ์แล้วก็จะทำการบวชพระนะครับ ทำการบวชพระ จะใช้เวลาสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับพระแจ็คหน้าแจ็คกำลังที่จะเข้าโบสถ์ไปตอนนี้นะครับ ตอนนี้นาคแจ็คก็เข้าโบสถ์ไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการบวชนะครับ บวชไปเตรียมมะพร้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาทำอะไร
บวชไง น้ำตาล เตาแก๊ส
ไม่ไม่
ถ้วยช้อนชาม
มันไม่ได้บวชบวชขนมบวชคือบวชเป็นพระ
อ๋อบวชขนมนะไม่ใช่บวชขนมเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปแอบดูแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะแอบดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะแอบดูครับตามเข้ามาครับเดี๋ยวเรามาแอบดูนิดนึงนะครับ
เอากล้วยน้ำตาลกะทิมา
โน่นนะฮะ นาคแจ็คก็ได้เข้าไปข้างในนะครับตอนนี้นะฮะ นาคแจ็คเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็จะทำการบวชนี่พระอยู่ตรงนู้นเต็มเลยนะฮะเห็นไหมฮะพระเต็มเลยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะถึง คิวบวชแล้วนะครับเดี๋ยวเราคอยติดตามครับ
โอ้โอ้ โอ้โอ้ เออ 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 เหมือนคนเหยียบโลกผิดนะคิดแล้วกลุ้ม ชีวิตหนุ่มมันเรื่องราวที่เขาเขียนนิยายเฝ้ารันทด
ตอนนี้ก็นาคแจ็คกำลังจะบวชนะครับก็ อยู่ใน วัดแล้วนะครับอยู่ในนี่แล้วอยู่ในโบสถ์แล้วแล้วก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยว
ครับ
คลิปต่อไปนะครับเราจะมาดูพระแจ็ค ออกมาบิณฑบาต ถอดรองเท้าใส่บาตร ที่มาของคำว่าถอดรองเท้าใส่บาตรจะเป็นยังไงเดี๋ยวลุงนี่จะทำให้ดู
ยังไงครับ
นะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูคลิปต่อไปนะฮะคลิปต่อไปเดี๋ยวอีก
อ๋อ
อ่าหนึ่งอาทิตย์ครับเราจะมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะฮะหนึ่งอาทิตย์เราจะมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันครับว่าตอนที่บวชพระแล้วจะเป็นยังไงนะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ช่อง
RAMER ครับผม
ละเมอนะครับแล้วก็ลุงโทนี่ Channel ด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็
ฝาก ช่อง
ไอ้
นี่นะครับ
ไอ้ไม่สวน
ไม่เน็ตครับ
ไมเมเน็ต
อ่า my mesuan นะครับแล้วก็กล้องห้วยไร่
ครับผม จักรจักรตะโพนะครับแล้วก็ช่องช่องอะไรนะช่องวันนี้ไอ้ว่างที่ที่เขาป้าย
อ่า ว่าโอ้ยอย่าไปพูดถึงมันเลยไอ้เหี้ยอย่าไปพูดถึงมันไอ้สัตว์นะโอเคกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับร่วมอนุโมทนาบุญกับพระแจ็คด้วยนะครับขออโหสิกรรมทุกอย่างนะฮะดีใจกับน้องนะฮะเข้าสู่ร่มกาสาวพักนะครับสวัสดีครับ
โอ้ได้ไปกลับมา อยู่กับยายคนหนึ่ง ซึ่งแก่เท่าได้เลี้ยงเราจนโต ยายจ้า ยายก็ดับแดดิน สิ้นชีวาต้องฟังว่ามรสุมกลุ่มเต็มที เสียงเขาได้ฟัง วางเวงแวว